บ้าไปแล้วกับตัวเกม Black Myth Wukong ที่ราคาทะลุเกือบ 50,000 บาท สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้มาพูดเกี่ยวกับตัวเกม Black Myth Wukong กันหน่อยนะครับ ที่เพื่อนๆหลายคนก็คงจะได้สัมผัส หรือหลายคนก็กำลังจะรอเล่นกันในวันเสาร์วันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะครับกับวันหยุดพักผ่อนก็ต้องบอกเลยว่าเกมนี้สนุกสนานกันอย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็สื่อต่างๆก็เรียกว่าใครที่บอกว่าไม่ชอบไม่โอเคนะครับก็อาจจะต้อง หลบกันสักนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่ากระแสค่อนข้างมาในเชิงบวก เรียกว่าเกือบจะ 90% ละนะครับ เกือบอาตีไว้ว่าถ้าคนไหนที่ชอบสายคอแอคชั่นอยู่แล้วก็คงจะไม่ผิดหวังนะครับ ไม่ผิดหวังกับตัวเกมนี้ แล้วก็ต้องบอกว่าสิ่งหนึ่งที่คนไทยเราเองอาจจะมองว่ามันดูเป็นสิ่งที่ห่างเหินนะครับ ห่างเหินไปนั่นก็คือในตัวชุดของนักสะสมนั่นเองนะครับ ที่ผมจั่วหัวมาว่าตัวเกม Black Myth Wukong นะครับ มันมีราคาเกือบจะครึ่งแสนบาทนะครับ ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่ ไม่ผิดมากนักนะครับ เพราะว่าในตัวชุดนักสะสมนี้มันก็จะมีตัว digital code ก็คือตัวเกมให้มาด้วยนะครับ ที่เป็นแบบดิจิตอลของทางฝั่ง PC เขานะครับ ซึ่งทางเกมไซนะครับเขาก็ได้มีการเปิดเผยข้อมูลมานะครับกับตัวชุดนักสะสม แล้วก็เปิดเผยในเรื่องของตัวราคาให้เหล่าเกมเมอร์เนี่ยได้ทำการ pre-order กันไว้ตั้งแต่เนิ่นๆนะครับ ก็เรียกว่าในบ้านเราเนี่ยถ้าอยากจะ pre-order ออเดอร์จริงๆ ก็ต้องอาจจะต้องมีโดนค่าบวกนู่นบวกนี่กันไปพอสมควรนะครับ แต่ถ้าหากจะอยากได้จริงๆ ก็คงจะได้ง่ายมากกว่าทางฝั่งเกมเมอร์ที่อยู่ทางฝั่งยุโรปฝั่งอเมริกานะครับ เพราะอย่าลืมว่าค่ายผู้พัฒนานั้นอยู่ในทางฝั่งประเทศจีนก็คืออยู่ในย่านเอเชียเรานะครับ คนไหนที่มีญาติพี่น้องมีเพื่อนฝูงมิตรสหายอยู่ในจีน ไต้หวันฮ่องกงนะครับ ก็คงจะโดนบวกเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ก็คงจะได้ไม่ได้ ยากมากกับในช่วงเปิด Pre-order ช่วงแรกๆนะครับ ช่วงแรกๆ เพราะว่าตอนนั้นหลายๆคนยังแบบเก็งๆกันอยู่ก็ได้นะครับ ว่า จะเอาดีหรือเปล่าหรือไม่เอาดี เพราะดูตัวเกมนี้กระแสมันดูแล้วยังแบบ 50-50 นะครับ แต่ถ้าคนไหนเอาตัวข้อมูลที่ผมเคยพูดไปก่อนหน้านั้น กับตัวการได้ทดสอบลองเล่นตัวเกมนี้ในตัวงานเกมคอม 2023 เมื่อปีที่แล้วโน่นเลยนะครับ ที่เหล่าเกมเมอร์ตัวจริงๆนะครับ ที่ได้ไปสัมผัสมาที่ประเทศเยอรมันนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่ามันสนุกแล้วก็ต่อคิว 3-4 ชั่วโมงเนี่ยยอมที่จะเสียเวลาเพื่อที่ได้ลองสัมผัสตัวเกม Black Myth Wukong ซึ่งในตั้งแต่ปีที่แล้วเหล่าเกมเมอร์เขาก็โดน approve stamp ไปเป็นเรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าตัวเกมนี้มันสนุกอย่างแน่นอนนะครับ ถ้าคนไหนเชื่อข้อมูลตรงส่วนนั้นนะครับ ไม่มา ลังเลอยู่นะครับ แล้วก็ทำการ pre-order ไปเลยนะครับ กับตัวชุดสะสมของตัวเกม Black Myth Wukong ก็ต้องบอกว่าคุณคือ ผู้โชคดีจริงๆเลยนะครับ เพราะตอนนี้ในตลาด โดยเฉพาะในทางฝั่ง eBay นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาดูกัน แต่เรามาดูกันนิดหนึ่งแล้วกันว่าในตัวชุดนักสะสมนั้นมันมีอยู่ด้วยกัน 2 ชุดนะครับ ราคาในตอน Pre-order นี้กับตัวชุด Deluxe นะครับ Edition ที่จะมีตัวรัด9นะครับที่เป็นตัวไฮไลท์นะครับ แล้วก็อีกอย่างนึงก็คือมี Accessory แล้วก็ตัวบล็อกนะครับสำหรับเอาไว้ใส่ตัวแผ่นเกม แต่ว่ามันไม่มีแผ่นเกมนะครับ มันจะเป็นกระดาษเป็นตัว digital code มาให้แทนนะครับ แล้วก็ ที่ตัวกล่องใส่ก็เรียกว่า ใหญ่สวยงามนะครับใหญ่สวยงามแล้วก็พวกโปสเตอร์ต่างๆนะครับเกี่ยวกับวัฒนธรรมของทางประเทศจีนเขานะครับก็ต้องบอกเลยว่าตัวชุดนี้ราคาไม่ได้แพงมากเลยนะครับอยู่ที่ประมาณ170 ดอลลาร์แล้วกันนะครับตีไว้ก็ประมาณ 6,000 บาทไทยนะครับซึ่งช่องยูทูบเบอร์ของทางช่องเฉาเดินนะครับถ้าผมออกเสียงผิดก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆสามารถไปดูน้องเขารีวิวกันได้นะครับสวยน่ารักเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับก็เรียกว่าโอ้โหใครได้ชุดนี้ก็ยิ้มได้เหมือนกันนะครับก็ได้ยิ้มเหมือนกันและแต่ชุดที่จะบอกว่ามันมีราคาที่แพงแบบไม่รู้ว่าทำสถิติของชุดนักสะสมของวงการวิดีโอเกมเลยหรือเปล่านะครับกับตัวชุดสะสมชุดนี้กับตัวCollector Edition นะครับที่มันมีราคาในตอน Pre-order เนี่ยอยู่ที่ประมาณ1ไม่ใช่100ดิ400 ดอลลาร์399นะครับก็ตีเป็นตัวเลขไทยก็น่าจะประมาณ 16,000 17,000นะครับบวกค่าขนส่งด้วยเพราะว่าตัวน้ำหนักเนี่ยมันก็มีน้ำหนักค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะครับประมาณ5กิโลนะครับ5กิโลก็เรียกว่าเกือบจะ 20,000 บาทแหละนะค่าชิปปิ้งอะไรไปมาหรือว่าจะโดนบวกค่าดำเนินการนิดๆหน่อยๆนะครับแต่ตอนนี้นะครับราคา resale ไม่ใช่ราคา resale ดิราคาขายต่อแล้วกันนะครับ ทะลุ 40,000 บาทไปอย่างง่ายดายนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะเป็นเจ้าของกันได้อย่างทันทีกับการกำเงินประมาณ 40,000 บาทนะครับก็ถือว่าเป็นราคาที่สูงนะสำหรับชุดสะสมนี้ซึ่งเราเองก็บอกไม่ได้ว่าราคามันจะ drop ลงแล้วปุ๊บนะครับแล้วกระแสมันจะดีดกลับมา กลายเป็นของหายากและมีราคาที่พุ่งเหมือนกับตัวชุดสะสมของตัวเกมอย่าง Sekiro หรือเปล่านะครับก็ต้องรอดูกันนะครับก็ถือว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างช็อกเลยนะ 40,000 50,000 อ่ะ40,000 ถึง 50,000 บาทก็เรียกว่าครึ่งแสนนะครับเพราะว่ารายละเอียดต่างๆนะครับอย่างช่อง wandaup_hobby นะครับก็ได้ทำการรีวิว unbox ให้เห็นแล้วนะครับว่าโอ้โหโดยเฉพาะในตัวของ figure นะครับเจ้าตัว เฮงเจียหรือว่าเจ้าลิงจ๋อตัวนี้นะครับต้องบอกเลยว่าโอ้โหรายละเอียด detail มันสวยงามมากจริงๆนะครับตัวส่วนสูงเนี่ยประมาณ40เซนติเมตรนะครับประมาณ40เซนติเมตรแล้วก็ของแถมต่างๆก็ค่อนข้างที่จะดูคุ้มเลยนะคุ้มค่าเลยแต่ว่าตัวไฮไลท์ก็คงจะอยู่ในตัวของตัว figure ตัวนี้แหละนะครับที่มัน ออกแบบได้อย่างสวยงามนะครับสวยงามนะครับมันก็ไม่แปลกที่ตัวราคานั้นจะถีบตัวขึ้นบวกไปแบบ 100% นะครับกับตัวชุดสะสมชุดนี้นะครับก็ต้องรอดูกันถ้าตัวกระแสเกมนี้ซาลงกับตัวชุดสะสมตัวนี้ราคาจะดิ่งลงไปสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าตอนที่เปิดตัวแรกๆวันที่คนได้มาเนี่ยเรียกว่าราคามันอยู่ประมาณเกือบ 50,000 นะแต่ตอนนี้ก็ drop ลงมาเหลือประมาณ 40,000 ต้นๆเพื่อนๆก็สามารถที่จะเป็นเจ้าของกันได้นะครับผมก็แว่วๆมานะครับร้านค้าต่างๆในประเทศไทยที่รับแบบ หาให้เนี่ยก็เรียกว่ามีคนไทยสนใจอยู่เหมือนกันนะครับที่แวบๆไปลงพื้นที่มาเมื่อวานนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่าได้ไปเจอได้ไปเห็นได้ไปสัมผัสนะครับก็คงจะได้เก็บตัวภาพมาฝากเพื่อนๆกันถ้ามีโอกาสนะครับถ้าเกิดว่ามีคนไทยท่านไหนสั่งจองร้านเกมร้านไหนอยู่ไว้นะครับแล้วพอดีบังเอิญผมแวะไปพอดีก็อาจจะเก็บตัวภาพบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆกันนะครับอันนี้แหละก็เป็นตัวกระแสของตัวเกม Black Myth Wukong นะครับที่มันก็ไม่ได้มีดีแค่ตัวเกมนะครับในวงการนักสะสมนะครับหรือว่านักเก็งกำไรต่างๆก็เรียกว่ายิ้มกันแก้มปริกันอย่างแน่นอนนะครับก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่สร้างเม็ดเงินให้กับวงการอุตสาหกรรมของทางด้านซอฟต์แวร์หรือว่าวิดีโอเกมเนี่ยได้อย่างมหาศาลเลยนะครับเพราะว่ายอดของผู้เล่นแค่ประเทศจีนประเทศเดียวเนี่ยคนประเทศจีนก็ยอมควักเงินที่จะซื้อกันเนี่ยอย่างน้อยก็หลายล้านคนแหละอย่างแน่นอนแล้วนะครับยังไม่รวมของต่างประเทศหรือว่าระบบต่างๆที่จะได้ใช้ตัวระบบ system ของตัวแพลตฟอร์มนั้นๆได้อย่างเต็มที่นะครับอย่างเช่นการแชร์นะครับการแบ่งปันเนื้อหาตัวเกมแบบดิจิตอลนะครับหรือบางคนก็อาจจะได้เข้ามาสัมผัสกับการซื้อเกมแบบดิจิตอล เกมแรกในชีวิตกับตัวเกมนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับก็ได้เหมือนกันวันนี้ก็เอาตัวข่าวมาฝากเพื่อนๆกันประมาณนี้นะครับกับตัวเกม Black Myth Wukong นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ